อุ้ยโดนโดน เฮ้ยโดนโดน
โอ้ยเราโดนตุกไม้จริง
มุ่งมั่นเลยนะ เราอยู่มุ่งมั่นเลย
มันต้องจัดหรือว่า ระวังหลัง
ติดปลาเลย
เพื่อนเอง
เนี่ยแบบนี้
โอ้
มา
ปลาอะไรวะ
เราต้องเอาให้เยอะได้
โอ้นี่ไม่ใช่ลูกปลาแล้ว
ตาเลย
กี่กำได้ยีบเหรอ
โอ้นู่นนู่นนู่นปลาขึ้นนู่น
ตายได้ตรงนั้น ไอ้
หลุด
ไอ้อุ้ย
เฮีย
ป่าอุ้ยอ่ะ เมียป่าอุ้ย
มันเกิดไปไหนก่อน
ไม่กินอ่ะ
ดูสัตว์ทางนี้ก่อน
ล้างนะครับล้างนะครับ
ติด ระวังหลัง แต่บางทีฉันก็อยากกันจัง
นี่ข้าวอ่ะ
ป่าบวน
อุ้ยโดนอุ้ย
เอาผลไม้ตานี่นุ่ม
เอ้ย
เอาเงินมากินตรงนี้
เอาคันนี้ ยกคันนี้ออกให้หน่อยเอา
มันยังว่าเราอยู่นั้นบุบเลยตายเลย ตายเนี้ยนะ
มัน เมื่อกี้พอย้อนหลอกพี่ไปนะ
เอ้ย
ตกมัน
ไปลูกพอ ไปตามมันมา
เอ้ย ปลาอะไรวะนี่ซีเหรอ
มงที่นั่น
ไม่มงก็หางแข็ง
หางแข็ง
หางแข็งแน่นอนสะบัดนี้
แข็งไงรังนี้จ้ะ
กระมงกระมง
บาง
กระมง
ไปปลาได้ที่ไหน
เสียดเสียดไม่ใช่ เอาในใครก็ได้ตังค์ให้หน่อย
เสียอะไรนะ
เสียดเสียด
เกิดขึ้น
เออกระมงนี่เหรอ
ยี่ได้พัน
บางมั้งมุงมั้ง
เอา <laughs> ให้มันเหลืองเหลืองไง
อ๋อลายนี่เลยนะ มุงผมต้อง
มงเหลืองเหรออันนี้เขาเรียกกระมงเหลืองเหรอ
ว่า
เออมุงอะไรหลานยาว
แชร์กรรม
มาอมอย่างเดียว
แชกรรมมงแชกรรม
โอ้ยังไล่ปั้นกันนังมุง
สีนี้นะสีนี้ได้2 แต้มเลยนะ <laughs> สีน้ำเงิน
มันสีน้ำเงินหรือสีเหลืองกัน
ไม่เหยื่อ
อ๋อ
นี่
อะไรครับ
เรา ลงไปเลย นั่นพี่ อย่างว่ามุนแบบเปรียบหลาเปรียบหลา
เหยื่อเนี่ยนะครับของเราวันนี้ได้2 แต้มแล้ว
เยอะไม่รู้ความสำเร็จเลยจะมี
อ๋อเดี๋ยวไปดูกินป๊อปมันตัวนี้มันดี
ขึ้นก้านกันนี่
ระวังหลังครับ
ไหน
วันวิ่งอ่ะ วิ่งกัน ผมอยู่แล้ว
เดี๋ยวเลยก็เบิดก่อน
ไหนผมอยู่นี่
ไตโดน อ๋อว่าโดนยัง
ทำเกาะเลย
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วเอ้าหลุด
เดียวกันเป็ดผมมากันนะ นี่เดี๋ยวจะมา โดนจะตาย
ดูหนึ่งเลย เวียนวังมา
ได้
เดี๋ยวเจอหน้าที่เดี๋ยว
อะไรวะกัดแล้ว
กัดแล้วปล่อย นี่ไม่กัดที
อยู่เนี่ยไปวะ สองสอง
ตัวอะไรไม่นอนที่เอาตัวรับรู้
อุ้ยโดนโดน เอ้าหลุดโอ้ยอยู่
ย้อนสาย
บอกอายุประมาณ
หันเบ็ดไปหามเลย
หักเดี๋ยวหักนะหักนะ
เอาเดี๋ยวกันเบ็ดตีมานี่
ไม่เดี๋ยวมัน
หักนะ
ยันฮักตรงๆก็ได้
หักไง
เออ
ไม่เป็นไร
เรา ส่องไปฝั่งนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นได้อยู่ ไม่เป็นไร กระมงหรือเปล่า อุ้ย
มันมุ่งมัน
โอ้เกี่ยวซ้ายกันเลย
เกี่ยววะเดี๋ยว
บดเล็กเดียว
เราดีใจเลยว่าเกี่ยวซ้ายก็ขึ้นเลย
เบอร์นั้นไม่ซ้ายเบอร์
วันนี้วันของเราจริงๆ <laughs> ทริปนี้
อันนี้
กระมงอีกแล้ว เอ้า
รีบเกิน
ไปตาไปเจ๊ไปเลย
มาเลย
ต้องเล่นก่อนนะ
กระมง
ไป
เบรกหนัก
ถึงตรงนี้มันดีดมันโดดขึ้นมาเนี่ย
ไปซื้อไปเลย
ไปบ้านเลย
พลาดเลย
บ่อยปลาจริงเหรอที่นี่เลย บ่อยแล้วกุนอย่างนี้ <laughs> ลุดได้ตัวนั่นเลยนั่นเลยว่า
เฮ้ยโดน
โอ้ยละโดนตุกไม้จริง
มุ่งมั่นเลยแต่ไปเลย เราอยู่มุ่งมั่นเลยเป็นไหม
กินเหยื่ออะไรวะสีอะไรวะ
สีน้ำเงิน
มุ่งมั่นเลยเราอยู่มุ่งมั่น
สีน้ำเงินน่ะ
โอ้โห วิ่งยัง
อันนี้
เราอยู่มุ่งมั่น จอดเลย อุ้มอยู่มัน
พุ่งไงอยู่พุ่ง
อุ้มอยู่มันอยู่เลย อุ้มอยู่มุ่งมั่น
พี่กันอยู่สักตรงไหน
ระวังไง
เนี่ยซัดไปตรงนู้นซัดไปตรงนู้น
กลัวมันดีดนี่ตอนนี้
เออ
กลัวมันดีดอย่างเดียวนี่
ไม่
ดิดไปหาคนหลังไงแต่เดี๋ยว
จ่ายมันดีดฟังเนี่ย
โอ้ย
เมื่อกี้มันดีดขึ้นไง
อย่าหลุดก็พอตัวนี้ ไหนใครก็เอาสวิงมาช่วยหน่อย
ขาวเลยไปนู่นเลย พื้นนะหลุดราวเดี๋ยว
ไปยก
ค่อยไปตัดเอาตอนปลาขึ้นนะ
เดี๋ยวพี่กันมาตานี้เลย
นู่นไปวิ่งไปนู่นเลย
นี่ข้างเลยข้างนี้เลย
อ้อมวัวเรือ
ได้ เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเร็ว
โอ้ย ปลาไม่เลยปลาวิ่งมานี่ วิ่งตามยิ้ม
รู้ว่าติดหินแล้ว
เอา โอ้โห มาจริงๆเหยื่อตัวนี้ กระมง อุ้ยโอ้โห
เอา ยังเลยไม่อยาก
อันตราย
แต้มที่2ครับของเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่2งานจิก
ไม่เลยรู้ที่ดุกับ
ครับ นี่นะครับ60 กรัมสีน้ำเงิน
เยอะเราไม่เสียนะเราเสียกันเบ็ดเลย
หมอบานบานเลยนะ
ครับ ทำไมพวกมึงกับพวก
เอาเลย
ข้าลาวเดียว ไม่พี่เอา
กลับไปบ้าง
อุ้ยโดนเอ้า
กินดีจริงด้วย
พี่ขายต่อไม่เยอะนะ
นี่ในรังผมมีหลายตัวอยู่
เออ
ไม่เอามาใช้เลยมั้ง
เอามาจ่ายมั้งกันนะ
ไม่ส่ง
มีหลายตัวเลยผมสั่งมาหลายตัวเลยสีน้ำเงิน
มันจริงกันเลย
ถ้าใส่แล้วไม่กินแสดงว่าเป็นที่กลแล้วนะ
ถ้ากินเนี่ยขอราคาคูณ2
คุณต้อง
บนเรือราคาคูณ2
พี่ต้องจ่ายตัวนี้เลย ตัวนี้นายคิดไม่รู้เลย
เสียงเรา
สีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน
ครับครับ งงเลย
เอานะชุบ
หลอกเขาเวลา หลอก5,000 กินโน
อะไรอยู่กันสองตัว
โอ้ยโดนโอ้
ระวังหน้า
ทำไม โดนแล้วเหรอ โอ้ยโดน
ลอยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวผมตรง
ไหนเปลี่ยนสีเลย อยู่ไหนพี่ต้น
อยู่ในกล่องจิกนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเดินมา
ไปก็เรื่องอะไร
เดิน
ก็ไม่กินหลายไม่จะดี
คนละเลย
ตายใจเนี่ย
เฮ้ยโดน อุ้ย เดี๋ยว